สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ดูดู <laughs> เข้าสวนมาถอนหญ้าสตรอเบอรี่ ก่อนจะถอนก็ดูเอานะคะ ดูเอา นี่ เดี๋ยวจะพาไปเชยชมดอกแอปเปิลก่อนนะคะ นี่ตรงนี้สวนแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ค่อยกลับมาทำงาน ไปเพิ่มพลังก่อน สวยไหม ดูสิ สวยไหมเพื่อนๆ ออกดอกมามันจะออกสีชมพูชมพูนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยเพื่อนๆเอ้ย มันเนาะ มันบอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆ ว้าย แบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆ FC นะคะ ดูสุดไปนู่นเลย นี่จะพาไปดู อันนี้มาทางนี้ก็นี่ อันนั้นมันบานก่อนเพื่อน มันเริ่มหมดแล้วเนาะ นี่ เริ่มหมด เริ่มไอ้นั่นละ นี่ ไป โอ้โห เพื่อนๆเลย ตรงนี้นะ สุดยอด พี่เมินมาตัดหญ้าไว้ให้กระต่าย พรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปต่อ อันนี้ดอกเชอรี่สีเหลืองนะคะ ตอนนี้ดูแต่ผลไม้ไป เอ้ย ดูแต่ดอกไปก่อน ผลไม้เดี๋ยวมารอลุ้นกัน โอ้ย โอ้ย <laughs> Schön นะ
Herrlich.
Ja.
Herrlich.
เอ้ย
Frühjahr ist eines der schönsten Zeiten da.
โอ้ย เพื่อนๆ ดูดิ เพื่อน แฟนใหญ่บอกช่วงนี้เลยเป็นช่วงที่แบบสวยที่สุดนะ ข้างล่างเขียวชอุ่ม ข้างบน โอ้โห โอ้ย เพื่อนๆ โอ้ย ทุกต้นเลย ปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละ <laughs> แต่ว่าพอสักพักหนึ่ง อันนี้หวังว่าไม่เป็นเหมือนปีที่แล้วนะ เนี่ย อากาศหนาวติดลบมา ช้ำหมดเลย ปีที่แล้ว เฮ้ย เพื่อนๆ อันนี้ออกทีหลัง ออกดอกทีหลัง ต้นเล็กเนาะ นี่ต้นเล็ก อ้าย พรุนนะ ไปดูพรุน ไปดูลูกพรุน อันนี้แอปเปิลนะคะ โอ้ย เพื่อนๆ ว้าย มาช่วยยายสะออนหน่อย <laughs> มาช่วยยายสะออนหน่อยเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ดูดิ เอ้ย หอม หอมอ่อนๆ หอมอ่อนๆ โอ้ย ไม่ต้องดูคนหรอกเพื่อนๆ ดูไปดอกไม้ คนเห็นแล้ว คนรอดูตอนไม่มีอะไรโชว์ <laughs> รอดูตอนไม่ ตัดทิ้งนะ เยอะแล้วนะ ต้นแอปเปิลแต่ก่อนมีเป็นร้อยต้น คืออย่าพวกต้นใหญ่ๆ นี้เราปลูกต้นเล็กๆ ไง ใหญ่ๆ นี่ไม่ได้ปลูกหรอก เจ้าของเก่าเขาปลูก เนี่ยเล็กๆ อย่างนี้เราปลูกเสริม เจ้าของเขาปลูกสมัยหลังสงคราม มันขายได้ เหมือนดอกไม้สีเหลืองๆ อะไรเงี้ย เจ้าของเก่าเขาปลูก เจ้าของเก่าเขาก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเพื่อนๆ ก็ปลูกขาย แต่ตอนหลังมามันขายไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็ขายไม่ได้ เขาซื้อแต่เฉพาะสวนใหญ่ๆ สวนเล็กๆ อย่างนี้เขาไม่ซื้อ เราก็เอาไปแลกน้ำผลไม้ บางทีแฟนยายก็ไม่เอาไปแลก มันไม่คุ้มค่ารถไป มันไกลเนาะ เฮ้ย พรุนนี้ก็ออกดอกนี่นา นี่ ไม่ได้มานี่ ออกดอกนี่นา นี่ ปลูกได้นี่ ปีกว่าๆ ยังไม่ถึง 2 ปีหรอก เดือนตุลาถึงได้ 2 ปี ดูสิ ดูสิ โอ้ย เพื่อนๆ สะออนเนาะ ยายไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี พูดไม่ออกบอกไม่ถูก นี่ อุ้ย มันสวยไปหมดอะ มันขาวไปหมดอะ น่าเสียดายดอกนั่นนะ ของข้างบ้านเขายังออกดอกอยู่นะ ของเขามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันช้า มันเป็นลูกพีชที่มันสุกช้า ของยายมันหมดแล้ว อันนี้สุกก่อน มันจะอร่อยกว่าตัวนู้น ตัวนู้นมันสุกช้า แต่มันจะออกแห้งๆ มันไม่ค่อยมีน้ำ ของยายสุกก่อน ลูกใหญ่ ของเขาจะลูกเล็กเนาะ โอ้โห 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 ฟันสิงโตก็อยากเก็บไปทำน้ำผึ้ง สวนก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ออกดอกทุกต้นเลยจ้า ปีนี้ ทุกต้นเลย แต่ว่าตั้งแต่ยายมาอยู่มา เพิ่งปีหรือยายอยู่มา 18 ปีกว่าแล้ว เพิ่งปีหรือ 2 ปีเลยแอปเปิลไม่ติดลูก ไม่รวมกับปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วติดอยู่ แต่ว่าหนาวมามันช้ำนะ เออ เนี่ยนี่พรุนนะคะ นี่พรุน โอ้ย นู่น นี่ดูข้างล่างดอกฟันสิงโต โอ้ย พรุนนี้บานหมดเลย ไม่ได้เดินมา ปกติก็ โอ้ ออกดอกเต็มเลยนี่ เอาต้นนี้ไม่ได้ออกดอกเลย พรุนสีเหลืองนี่ ปีนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก รอลุ้นปีหน้า ปีนี้ไม่ออกลูกเลย เอ้ย ไม่ออกดอกเลย นี่ ออกหมดแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ ดูสิ เผลอตอนไหนเนี่ยเพื่อนๆ เผลอแป๊บเดียวเอง หมดแล้ว วันนั้นมายังไม่บานเลยที่ยายเดินมาดูดอกฟันสิงโตนะ นู่นถนนที่ยายเดินออกกำลังกายก็ยังไม่เคยได้เดินเลยดูดิ อาทิตย์นี้ไม่ได้เดิน รออาทิตย์หน้าเนาะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน เดินไปทางกระเทียมป่าหรือเดินทางนี้ เดินไปทางนี้ดอกไม้ก็หมดละ ต้นเชอรี่นะคะนู่น ตามทาง อันนี้เชอรี่เปรี้ยวนี่ ดูสิเพื่อนๆ โอ้ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยจ้า คลิปยาวแค่ไหนก็ไม่รู้ ยาวหน่อยก็ทนทนดูหน่อยเด้อ <laughs> ดูดิ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ อากาศกำลังดี ไม่ร้อน ไม่หนาว โอ้โหย สองต้นนี้เริ่มแก่แล้วนี่ ไม่เป็นไร ตัดทำฟืน โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย ถ้าซื้อฟืนเขาเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ย เรียกอะไรนะ ฟืนอะ ฟืนต้นเนี้ยนะ ซื้อก็เป็นพันเนี่ย เป็นพันถ้าซื้อ แต่ไม่ใช่ว่าฟืนดีแบบนี้นะ เห็นไหม แฟนยายตัดมันขึ้นมาแล้วนี่ มันขึ้นมาใหม่ นี่ ตัดให้มันขึ้นมาใหม่นี่ เดี๋ยวปีนี้แฟนยายก็จะตัดตรงเนี้ย นี่มันต้นนี้เห็นไหม ขึ้นมาใหม่เยอะเลย โอ้ย โอ้ย ลืมไปดูลูกพีช มันติดต้น ติดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ เชอรี่ต้นนี้ก็ปีกว่าๆ นะคะ เดือนตุลาถึงได้ 2 ปี ติดหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่รู้หรอกตอนนี้ นี่ลูกต้นพีชนะ ติดลูกมั่งหรือเปล่า ยังไม่รู้หรอก มันเพิ่งร่วง ดอกมันเพิ่งร่วงนะ ก็เลยยังไม่รู้ ติดอยู่นี่ นี่ ถ้าดูเป็นอย่างนี้นี่ อันนี้ไม่ติดนี่ อันนี้ติดอยู่นี่ มันเขียวๆนี่ ดูออกเลย มารอลุ้นกันก่อน อีกสัก 2 อาทิตย์ เดี๋ยวก็จะรู้ผลนั่นแหละ นี่ อันนี้ไม่ติดเลย ปีที่แล้วติดเยอะมาก ปีที่แล้วติดเป็นประวัติศาสตร์เลย ครั้งแรกของที่ปลูกมาตั้งหลายปี ไม่เคยติดลูก โอ้โห ปีที่แล้วเต็มต้น ปีนี้ไม่ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ แต่ไม่เยอะ ปีที่แล้วเต็มต้นเลย แม่ ปีที่แล้วเต็มต้นเลย เจอหนาวมาไปหมดเลย นี่ไง แต่ว่าไม่เห็นมีเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆ มารอลุ้นกัน มารอลุ้นกัน รออีกนิดก่อน ไป อันนี้ก็เชอรี่เปรี้ยวนะคะ ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ ยายขอตัวไปทำงานก่อน ดู สะออนมากเลยนะเพื่อนๆนะ สะออน สะออน โอ้ ต้นนี้มาช้ากว่าเพื่อนเลย ต้นนี้สีม่วง แอปเปิลสีม่วง มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ค่อยโดนแดดมั้ง มันอยู่ฝั่งนี้ นี่สองต้นเนี่ย พันธุ์ที่เอาไว้หน้าหนาวได้นาน จริงๆมันไปโน่นสองต้นตายหมดเนาะ อันนั้นก็เชอรี่เปรี้ยว แฟนยายปลูกเชอรี่เปรี้ยวเยอะมากเลย ยายบ่นว่าปลูกทำไมเยอะ เอาไว้ทำน้ำ เห็นไหม เรากินน้ำผลไม้แทนน้ำเปล่า นี่ โอ้โห โอ้ย แบบนี้ไม่ค่อยชอบเลยอะ ต้นตอนมาแบบนี้ไม่ค่อยชอบ ถ้าตรงนี้นั่นก็เด็ด เด็ด <laughs> ไปเพื่อนๆ ทำงานก่อน